โย่เที่ยวไต้หวันกับwanlopคลิปนี้พาเพื่อนๆมาชม ว่าวครับว่าวอยู่ที่ หนันเหลียวอีกังครับ นี่ครับบรรยากาศรอบอากาศยามเย็นครับ บ่าย4 โมงเย็นครับ แดดยังร้อนอยู่ครับหน้าร้อน ว้าว ตอนนี้เราอยู่ที่หนันเหลียวอีกังครับ เป็นพื้นที่เปิดโล่งครับ มีประชาชนมาเล่นว่าวครับ เยอะเลย หลากหลายชนิดครับ ทั้งว่าวเล็กว่าวใหญ่ครับ ชมวิถีชีวิตชาวไต้หวันครับ กับบรรยากาศหน้าร้อนหันษาครับ ชมว่าวสวยๆครับ หลากหลาย รูปแบบครับ กิจกรรมวันหยุดของชาวไต้หวันครับ ปล่อยว่าวเล่นว่าว ริมทะเลครับ ว้าวด้านหน้าเรานี่มี ว่าวหลากหลายรูปแบบครับ ทั้งการ์ตูนครับ ตัวเล็กตัวใหญ่มีหมดครับ เป็น ลานสนามหญ้าที่กว้างมากครับ กับหญ้าเขียวชอุ่ม ผู้ปกครองก็พาเด็กๆมา เล่นว่าวครับทำกิจกรรมนอกบ้าน ด้านหลังที่เห็นนะ ชินจังครับ ตัวนี้น่ารักเชียว ตัวนี้น่าเสียดายครับมังกรกำลังจะลง ข้างหน้ามีตัวหนึ่งครับไม่ยอมบิน <laughs> แรงลมน่าจะไม่พอครับ ด้านหน้านี้มีหลายตัวเลยครับ
有可能是史努比刚好那个角度，不然就收。
นี่คือหาดทรายของไต้หวันครับ ชายทะเลอยู่ที่ชินจูครับ ความสวยงามไม่ต้องพูดถึงครับ ไร้ซึ่งความสวยงาม เนื่องจากคลื่นทะเลแรงมากครับ เดินเล่นริมเลยามเย็นครับ <coughs> กับวันหยุด เสาร์ ชมวิว ริมชายฝั่งทะเลที่ชินจูครับ แม้จะไร้ชายหาดที่สวยงาม แต่ก็มีสิ่งอื่นมาชดเชยครับ แม้ชายหาดจะไม่สวยครับ แต่ก็มีสิ่งอื่นทดแทนครับ นี่ครับ ศิลปะ อีริงซือโถครับ งานศิลปะ มองดูคล้ายๆเกล็ดปลาครับ มีว่าวหลากหลายชนิดจำหน่ายครับ หลังจากที่ดูว่าวชมว่าว แล้วก็มาหาอะไรกินครับ หลากหลายทั้ง เครื่องดื่มครับ แล้วก็อาหารประเภทย่างทอดย่างครับ ส่วนมากจะเป็นประเภททอดครับ น้ำแตงโมปั่นครับ แตงโมไต้หวันลูกใหญ่ๆ ปั่นกันสดๆครับ หมูกรอบครับ หมูย่าง ย่างครับ ย่าง ตะวันร้อนที่ สู่ ชินจูครับ บรรยากาศยามเย็นริมทะเล